ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว
เป็น คุณไพศาลนะครับแล้วก็ไปหลอกกับทาง ไปรษณีย์บางปะอินว่าเป็นเจ้าของสินค้านะครับเพราะว่าคนร้ายมีเลขพัสดุเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปติดต่อขอรับ ที่รับจ้าง ไปรับของอีกทีหนึ่งนะครับโดยที่ คนร้ายไม่ไปเองนะครับเห็นไหมฮะว่าทั้ง3จุดทั้ง หลอกคุณหมีภูหลอก บริษัท ไปรษณีย์ต้นทางแล้วก็ไปรษณีย์ปลายทาง สินค้าไปรับ สินค้าที่ไปรษณีย์แล้วนะครับก็ เอามาส่งมอบให้กับ แก๊งคนร้ายที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งต่อมา สืบสวนจังหวัดรวมทั้งชุดสืบสวนทางเทคโนโลยี คดีอาชญากรรมที่ ผมรับผิดชอบอยู่ในตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ทำการสืบสวนนะครับ หลอกเป็นคนนั้นคนนี้แล้วก็ ไปหาช่องทางฉกฉวยสินค้าระหว่างทางนะครับ
พฤติกรรมที่เข้าไปเจาะเอารหัสมาได้นะครับเขามีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
เจาะรหัสครั้งแรก เจาะรหัส เลขพัสดุถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ
ก็ เขา โทรไปหลอกผู้เสียหาย โทรศัพท์ไปหลอกว่าเขา หลอกทาง ไลน์ถูกไหมฮะ เขาปลอมตัวเป็นลูกค้าของผู้เสียหายของคุณหมีภูคุณหมีภูก็จะมีเพจไลฟ์สดอยู่ทุกวันอยู่แล้วในการซื้อขายสินค้าฉะนั้นมีลูกค้าที่ติดตามเขาจำนวนมากเขาก็ปลอมตัวเป็นลูกค้าเพื่อสอบถามความเคลื่อนไหว ว่าสินค้าที่เขาไลฟ์สดเนี่ย ขายได้หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ปลอมตัวเป็นลูกค้าก่อนนะครับ ว่า รู้ความเคลื่อนไหว นะครับทีนี้ หลังจากปลอมตัวเป็นลูกค้าเสร็จแล้วเขาจะรู้ความเคลื่อนไหวว่าสินค้าชิ้นนี้ไปที่ บริษัทขนส่งหรือไปรษณีย์วันไหนเวลาไหนล็อตไหนก็พอประมาณการได้เขาก็จะโทรไปหลอกทาง บริษัทขนส่งอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาเป็นคุณหมีภูนะครับ เป็นผู้เสียหายก็ด้วยกลยุทธ์ว่าบางทีเขาหลงลืมหรือทำใบหายมั่งอะไรมั่งนะครับก็มีวิธีการของเขาอยู่จนกระทั่งเจ้าหน้าที่หลงเชื่อก็ให้รหัสมา ทีนี้เขาได้รหัสแล้วนะครับ ได้รหัสพัสดุแล้วครับพอได้รหัสพัสดุนี้ ทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้น รู้ความเคลื่อนไหวสามารถเช็คได้ในระบบออนไลน์เช็คได้หมดเลยนะครับ
มีถึงต่างประเทศนะครับที่เข้ามาในไทย
ผมยังไม่ได้รับแจ้งผู้เสียหายจากต่างประเทศนะแต่ว่าลูกค้าของคุณมีถึงต่างประเทศไหมครับ มีด้วยใช่ไหมครับ
มีด้วย
มีเป็น
ก็น่าจะ ประมาณ
สินค้าอื่นที่เป็นสินค้าราคาแพงนะครับอย่างเช่นทองคำก็มีถูกต้องไหมครับอย่างอื่นมีอะไรอีกฮะ
ล่าสุดนี้ก็ได้ข่าวมาว่า กลุ่มโจรนะครับใช้วิธีการเดียวกันนะครับไป หลอกเอา
เชิญ
ทุเรียนเมืองนนท์นะครับ
มีทุเรียนด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ยังไงครับทุเรียน
ก็ใช้วิธีการ
ใช่ไหมนะฮะ
ใช้วิธีการเดียวกันกับใน คดีของผมเนี่ย ไปหลอกเอาทุเรียนเมืองนนท์นะที่เขาเป็นเพจไลฟ์สดทุเรียน ก็
มีเพจไลฟ์สดทุเรียน
ใช่ฮะก็คือหลอกเอาแบบเนี้ยครับหลอกไปเอา
แล้วก็หลอก เอาทุเรียนไปกินไปขายเนี่ยฮะ
ยกไปทั้งล็อตเลยครับทุเรียนเขาส่งไปรษณีย์เหมือนกันส่งพัสดุแบบเนี้ยครับ
อ๋อ ทุเรียนก็ส่งพัสดุไป
ครับก็มีหมายเลขมีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปหลอกเอาหมายเลขมาแล้วก็ไปดักเอากลางทาง
นะฮะ แล้ว
ที่ขนส่ง
เขา แล้วใช้เวลากี่วันฮะเนี่ยพอรู้ไหมฮะทุเรียน
หมายถึง
ในการที่ไปเอาทุเรียนมาได้แล้วก็ ใช้เวลาหลายวันนะ
สองวันครับ
2 วันก็ได้แล้ว
ครับเพราะว่าขนส่งเนี่ยก็คือพอตามปกติพ่อค้าแม่ค้าไลฟ์สดเนี่ยเขาก็จะไลฟ์สมมติไลฟ์วันนี้พรุ่งนี้ส่งอย่างเงี้ยครับแล้วมะรืนก็ อาจจะถึงมือผู้รับแต่ว่าเนี่ยเขาไปหลอกเอากลางทาง
ครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ทางของ ส่วนที่เกี่ยวข้องบริษัทขนส่งเชื่อใจนะครับก็เลยให้ไป อันนี้มันเป็น ก็เรียกว่าใช้กลอุบายนะครับแสดงตนเป็นบุคคลอื่นตรงนี้มันก็มีเล่ห์เหลี่ยมมีเทคนิค
แต่ว่าก็ เคยได้ยินจากเพื่อนๆเซียนพระด้วยกันนะครับเคยโดนใช่ไหม ข่าวที่ดังๆนะครับที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็คือเมื่อสักประมาณปีคศ2564ที่มีกลุ่มโจรไป เอาของที่ไปเอาพระเครื่องนะที่เคอรี่ นะอันนี้ก็ภายหลังเนี่ยก็มาทราบว่าเป็นกลุ่มเดียวกันนะที่นั่นข่าวนั้นดังสุดละ ที่ได้ของไปยกล็อตเลยพระเครื่อง
พิจารณาคดีหรือลงโทษของศาลเนี่ยเขาจะดูเรื่องมูลค่าความเสียหายนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีความเสียหายที่มัน เกือบล้านนะครับ ซึ่ง แม้ คงไม่รอลงอาญานะครับ
อันนี้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาอะไร
ความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์โดยการแสดงเป็นบุคคลอื่นครับ พฤติการ เป็นเพียงความผิดฐานนี้นะครับยังไม่ถึงขนาดมีการใช้กำลังประทุษร้ายที่จะเป็นความผิดที่สูงมากกว่านี้นะครับครับผม
ขออนุญาตขออีกทีครับ
มาถึงเห็นคนนั่งกินข้าวอยู่ไม่ชวนเราก็ซึ้งน้ำใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มอบต่อเลย เดี๋ยวไปจัดการต่อ เราทีนี้เราไม่ถ่ายแล้วนั่งสบายๆครับ กาแฟ ได้